สบายดีทุกคนวันนี้ห้องสิาพาทุกคนมาต่อคิดที่เรียกว่าห้องพาทุกคนไปเยี่ยห้องหมดวันนี้ห้องสิาพาทุกคนเห็นกับเขาเลไม่โในที่ห้องเสียดในเหมือนเี็กกคะือกอยไข่หมดแดงหรือว่าย่ำไข่หมดแดงนั่นเองทุกคนขันตอนแรงเขาจะใส่หมักผกลงไปเลยหมักิกเป็นหมักิกปนเนาะเขาฟัวนะครับต่อไปเป็นพงวิเศษทุกคนพงวิเศษใส่ลายแส่บลายใส่หน่อยเสีหบรอยนี่แหละเาขาคนห้องกันกอนเนาะ เติมน้ำปลาลงไปเลยทุกคนน้ำปลาฮัใส่ไซบวงหนึ่งเนาะแล้วแต่ความมักเนาะมักแบบใดทุกคนกับปรุงตามใจเลยแล้วก็ใส่หอมลงไปนี่หอมมันจใส่หอมบัวแดงเนาะแล้วก็หอมปลอมหอมหอมป่นทุกคนนี่ใส่หอมลงไปแล้วคนเข้ากันเลยนี่นเนี่ยเราทุกคนแบบง่ายๆนี่ตะเสรษฐแพงเมนูต,ต่อไปเมนเมนูมุกไข่เนาะใส่ไข่มดแดง ใส่ที่ตรงไปก่อนเลยต่อไปกับพวงวิเศษของเฮาต่อไปก็เป็นน้ำปลาเนาะทุกคนน้ำปลาสีใส่วงหนึ่งกับอีกน้อยหนึ่งเนาะตามที่พอมักแล้วก็ใส่ประเดกของเฮาไปเลยเพราะว่าเฮาสิมาก,กินเค็มมาหนึ่งเนาะก็เลยใส่แบบน้ำปลาลงไปลายประเดกเป็นประเดกที่วาาเฮ็ดเองเนาะทุกคนเมี่นประเดกซื้อมานี่แล้วเขาก็คนในเขากันก,นก่อนเนาะต่อไปเข,ขาสีใส่ไข่หมดลงไปเลยทุกคนไข่หมดที่เฮาหามาได้คือได่ลายแหงเนาะใส่แบบจุกๆไปเลยเน้นเ หลังจากไต่แล้วกับข้นนะคะกันก่อนทุกคนนี่ใส่ไปลายๆเลยใส่หอมลงไปเนาะหลังจากที่ใส่หอมแล้วเขากระสีแก้มอกไปไ้ทุกคนเอาไปแก้มใบตองมามีใบตองของเฮาเนะใบตองของเฮาที่ใส่สองสนระหวางสีอยางไข่เพราะว่าถ้าใส่สันเดียวนะอยางแบบว่ายานใบตองมันแตกแลวมันไหมไข่นะนี่เฮาก็นําไปอยางเลยทุกคนถามันสุกเลย แบบตอนที่เขาอย่างนะคือแบบหอมแห้งทุกคนอู้แบบหอมกินใบตองเนาะแล้วก็หอมไข่คีดว่าเขาปรุงไว้นี่ซุกเลวทุกคนเขามาเบิ่งน้ากันเลยหอนเนาะยังมีไอยอยู่เลยทุกคนมาเบิ่งว่าสิเป็นตาแสบบอนี่มาเบิ่งทางในแบบว้าวสิ่งที่ได้แบบจุกๆเลยทุกคนตะแสบแห้งไข่เน้นๆทุกคนมากินขาวน้ากันเลย